ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
อ้าวพี่น้อย
อ้าวเจอรี่
<chuckles> โอ้สวัสดีครับพี่น้อยโอ้โห
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
โอ้ก็นี่ผมลงเครื่องปุ๊บรีบจับรถตู้มาหาเลยครับ ก็ทำงานอยู่กรุงเทพก็เหนื่อยๆเมื่อยๆเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
พี่น้อยโทรมาบอกว่าจะพามาเที่ยวผมนี่รีบลางานเลยครับ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิจ๊ะเจอรี่แต่ว่าพี่ว่านะเราทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าไหม
<chuckles> ครับ อ๋อโอเคเลยครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ของเรานะคะพาคุณผู้ชมพาเจอรี่
ครับ
มาเที่ยวกันแบบ แนวสุขภาพบ้างดีกว่าเนาะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะและที่นี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อนแม่กาษา
อืม
ว่าแต่ว่าที่นี่นะคะจะเป็นการท่องเที่ยวแบบไหนยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าพี่จัดแบบสบายๆไว้ให้กันละกันจ้า
<chuckles> สบายแน่นะวิ <chuckles> ไม่โกหกนะ
แน่จ้า
<chuckles>
จะคือไม่แน่หรือไม่แน่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าไหมอ่ะโอเคไหมจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ โอเควัดดวงใช่ไหมเนี่ย <chuckles> ปาครับ
อ่ะปะ วัดดวงกันปะทางนี้จ้ะ10 บาท
โอเค
สวัสดีค่ะพี่ต่อย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เจลลี่นะคะ
ครับโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ต่อยครับโอ้โหนี่ผมมานี่น้ำพุร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมไปเที่ยวน้ำพุร้อนมาก็หลายที่ครับแต่ไม่เคยมาที่แม่กาษาที่นี่ครับ
ค่ะ
อยากทราบว่าที่นี่มีมานานหรือยังฮะ
ที่นี่มีมานานแล้ว ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วอะค่ะ
ครับ
คือ
เกิดมาก็เห็นแล้ว
เกิดมาก็เห็นแล้วอะค่ะ
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าอาจจะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบเข้าไปคือการพัฒนาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะจากบ่อดินก็
ครับ ครับ
มีปูนมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
อืม โอ้แสดงว่าพี่ต่อยเองก็อยู่ตั้งแต่เด็กเกิด
อ๋อ
ค่ะก็เป็นคน
โตมาก็เจออย่างนี้แล้ว
ที่นี่อะค่ะเกิดจากที่
ครับผม
อ๋อค่ะ
นี่
อยากรู้ว่าที่แม่กาษาที่นี่มีความแตกต่างหรือโดดเด่นกว่าที่อื่นยังไงอะฮะ
ที่นี่ น้ำนะคะจะมีความร้อนมาก อุณหภูมินี่จะสูงถึง 85 องศา 82 85 องศา
โอ้
แต่ตอนนี้อุณหภูมิลดลงนะคะ เหลือแค่ 72 75 เพราะว่าทางมหาลัยที่เข้ามาตรวจสอบนะคะ
อืมครับ
จาก
ค่ะ
มหาลัยม.เกษตร มหิดลเขาเข้ามาตรวจสอบก็บอกว่ามีผลจาก
ครับ
อ่างข้างบนนะคะคืออ่างเก็บน้ำข้างบน
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอเราเก็บน้ำเยอะ อุณหภูมิของน้ำร้อนก็เลยลดลงอะค่ะ
อืม อื โอ้นี่ขนาดลดลงยัง70กว่าองศา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เห็นเขาชอบ
แต่ว่า
ต้มไข่ลวกไข่ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะก็คือถ้าไข่ไก่เราก็จะแช่ไว้ประมาณ20นาที
อืม อืม
ก็คือไข่แดงข้างในจะสุกนะคะแล้วก็ไข่ขาวอ่ะเหมือนไข่ลวก
ครับ ครับ
จะทานอร่อยมากแล้วก็
อ๋อ
อืม
ถ้าเป็นไข่นกก็15นาทีก็สุกเลย
โอ้
ก็จะสุกได้เร็วกว่า
ไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่4ไร่ของบ่อน้ำพุร้อนแม่กาษาจะมีบ่อน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาจากดินอยู่หลายบ่อเลยทีเดียวครับเรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติและเป็นสิ่งที่น่าสนใจด้านธรณีวิทยามากเลยล่ะครับ
ตรงนี้เราก็จะเป็นโซนที่ให้นักท่องเที่ยวมาแช่เท้าฟรีนะคะตรงนี้ก็คือจะไม่
ครับ อืมครับ
ค่ะ
เสีย ค่าบริการ
พี่ต่อยพาเราเดินมาชมกันอีกโซน ซึ่งภายในพื้นที่บ่อน้ำร้อนแม่กาษานั้นนะคะ ยังมีสะพานแขวนให้เดินเที่ยวชม แล้วก็ข้ามไปขอพรเจ้าแม่อุสา ซึ่งเป็นบุตรีของเจ้าเมืองชอด และเป็นมเหสีของขุนพระวอ ที่ชาวเมืองแม่สอดเคารพศรัทธาอีกด้วยค่ะ
เที่ยวชมบ่อน้ำพุร้อนแม่กาษากันแล้วล่ะครับทางคณะกรรมการท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนแม่กาษาฝากบอกว่าสำหรับท่านที่ต้องการมาเที่ยวเชิงสุขภาพให้วารีบำบัดที่นี่เขายังมีที่พักอย่างที่บ้านการกาษาโฮมสเตย์ให้ได้มาพัก พร้อมๆกับการบริการแช่น้ำแร่ธรรมชาติที่เชื่อมตรงจากบ่อน้ำพุร้อนแม่กาษาลงในถังไม้โอ๊กให้ได้แช่แบบส่วนตัวได้อีกด้วยนะครับ
อื
เป็นไงจ๊ะเจอรี่
ม อืมครับ
รู้สึกแบบอยากจะแช่น้ำแร่ขึ้นมาบ้างหรือยังจ๊ะ
โอ้โหที่สุดเลยครับ
อ้าว
อุตส่าห์ลางานมาพักผ่อนกับพี่น้อยอย่างนี้ครับร่างกายมันต้องการการผ่อนคลายครับ
โอ้โหได้เลยจ้ะแต่ว่า เราไม่ได้แช่กันที่นี่นะเดี๋ยวจะมีใกล้ๆมันจะเป็นสถานที่ที่แบบการแช่ออนเซ็นแบบประหนึ่งเราแบบ
อ่ะ
แช่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลย
อื ม
โอเคแต่ตอนนี้เราต้องขอบคุณคุณฟางก่อนวันหน้าเนี่ยเราหาโอกาสมาพักแล้วก็จะได้แช่ออนเซ็นที่นี่
เอาได้เลยครับ
โอเคนะ
ได้
ขอบคุณคุณฟางมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ อือหือ
ค่ะไปวันนี้เดี๋ยวเราลงชื่อจองไว้เลย
เอาได้
อุ้ยคิวเขายาว
เนี่ยผมลงก่อนที่แล้วเมื่อกี้แวบหนึ่ง
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ถึงแล้วอโรคยา
ปรมาลาภา <chuckles>
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริ
อื้อฮือ
ฐ
<chuckles> ไม่ใช่
ไม่ได้แก้เลยที่นี่เนี่ยจริงๆคืออโรคยาศาลโป่งคำราม
<chuckles> อืม ว่าแต่ว่าทำไมต้องเป็นโป่งคำรามแล้วพี่น้อยพาผมมาที่นี่เพื่อ
เอ้า ก็ทำงานหนักใช่ไหม
อ่ะ
ก็อยากให้ผ่อนคลายจะได้แบบว่าเอ้ยมาแช่น้ำแร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ส่วนที่ว่าทำไมจะต้องแบบโป่งคำรามรายละเอียดพวกนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ต้องไปถามพี่ตี
อ่ะ อยู่ไหนฮะ
ข้างในไปเลยพี่ตี
โอ้ยแกจะหนีแล้วปะล่ะ
คำรามไป
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็น แกตกใจพอดี
โอ้พี่ตีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากรู้ไอ้เรื่องคำว่าโป่งคำรามเนี่ยครับที่มาที่ไปคืออะไรครับ
ครับก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าชุมชน
ครับ
นะครับ
อืม
เป็นของหมู่บ้านบ้านน้ำดิบ
ครับ
นะครับเป็นหมู่ที่5อยู่ตำบลแม่กาษา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นต้นน้ำที่น้ำแร่ที่ผุดออกมาจากในดินนะครับ
ครับ
อืม
อาจารย์สุชาติมาบุกเบิกก็เสียดายตรงที่ว่าน้ำผุดออกมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ไหลลงตามท้องไร่ท้องนานะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาน้ำแร่ ไปตรวจ
ครับ
ว่ามีกำมะถันมีแร่ธาตุอะไรบ้าง มีประโยชน์กับสำหรับเอามาแช่ร่างกาย
อืม ครับ
สามารถเอาไปทำน้ำดื่มได้แต่ต้องผ่านวิ
ครับ
ธีการผลิตน้ำดื่มนะครับแต่เสียงที่ว่าโป่งคำรามเนี่ย
อืมครับ
ค่ะ
เสียงน้ำเวลาเงียบๆกลางคืนน่ะชาวบ้านแถวนี้เขา บอกได้ยินเสียงเหมือนเสือคำราม
อืม
จริงๆมันมาจากน้ำมากกว่า
น้ำผุด
อ๋อ
น้ำมันผุดขึ้น วันดีคืนดีก็เราได้ยินเสียงน้ำผุดเวลาเงียบๆนะครับ
อืมครับ
คนจะไม่ค่อยกลางคืนเนี่ยคนไม่ค่อยกล้าเข้ามานะครับพื้นที่
ครับ
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อแล้วที่นี่มีบริการอะไรบ้างฮะ
ก็จะมีบริการให้แช่บริการฟรีนะครับที่มาแช่น้ำ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่คนที่มาแช่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็จะมี ผ้าขนหนูแล้วก็กางเกงที่สำหรับแช่
ครับ
ผืนละ 20 บาทค่าเช่าเป็น
อืม
อืม
ค่าซักผ้า
ครับ
นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่แช่น้ำนี่ไม่มีค่าบริการ
ครับ
มีแต่เพียงแต่ตู้และแต่ใครจะช่
อืม อืม
ครับ
วยเรื่องค่าไฟนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนค่าน้ำเรามันน้ำฟรีอยู่แล้วน้ำมา
อืม อืม ครับ
อืม
จากในธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
พี่น้อยสงสัยนะเรายืนคุยอยู่เนี่ยได้ยินเสียงอยู่เรื่อยๆมันเสียงอะไรฮะ
แล้ว อ่ะ ผุด
ก็เสียงน้ำที่มันผุดออกมานะครับอันนี้ต่อ
ใช่ใช่ไหมคะ
โอ้โฮ
ท่อมาครับ
อ๋
อ๋อ
ที่เราจะได้ยินเสียง
อ
ไอ้คำรามแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ฟังคุณตีเล่าไปแล้ว มาถึงอโรคยาศาลโป่งคำรามทั้งที ผมกับพี่น้อยก็ขอไปเปลี่ยนผ้า เพราะอยากจะลงแช่น้ำแร่ธรรมชาติในถังไม้โอ๊กสไตล์ญี่ปุ่น ชมธรรมชาติกับเขาบ้างแล้วล่ะครับ
ได้ชุดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน่าจะไปฝั่งนี้ค่ะ ผู้หญิง เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันเนาะ
ใช่ค่ะเชิญเลยนะคะ
โอเคค่ะผู้หญิงเนาะโอ๊ะ
ค่ะเชิญค่ะ
นี่ผู้ชายนี่ เข้าไม่ได้ค่ะไปดูเจอรี่อันนี้ของผู้หญิง
เรียบร้อยพร้อมแล้วครับ
ครับ
ว่าแต่ว่ามันถังเยอะมากเลยครับ
ครับก็อันนี้ก็เป็นของอาคารผู้ชายนะครับ
ครับ
สามารถเลือกได้เลยว่าจะแช่ถังไหน
จะแช่ถังไหนก็ได้
ครับครับ
และอุณหภูมิอยากรู้เหมือนกันอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ
วันนี้ อยู่ประมาณ30กว่าองศา
แช่ไม่ควรเกินกี่นาทีไหมฮะ
อย่างคุณเจอรี่ไม่เคยแช่เนี่ย
ครับ
น่าจะไม่เกิน15นาทีนะครับ
ทำไมครับถ้าแช่เกินมันมีผลยังไงไหมฮะ
มันก็จะทำให้ร่างกายเราเพลีย
อืม
มันเหงื่อมันออกด้วยไงเสียเหงื่อด้วย
อืม อ๋ออันตรายเลยฮะ
จะทำให้ร่างครับอ๋อพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาบ่อยไหมครับ
ก็ถ้าว่างก็มาครับวันเว้นวันหรือบางทีก็2
อ๋อ เริ่ม
วันครั้งนึงครับ
ครับ เริ่มมาแช่แล้วเป็นไงบ้างครับ
แต่อาการที่ปวดที่ดีขึ้นครับก็ประมาณสักอาทิตย์เนี่ยครับมันก็ดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วก็เดินคล่องขึ้นขามันก็ตึงน้อยลง
อืม แล้วจริงเหรอ โอ้ ครับ
ครับผม
โอ้โหแหมพูดซะจนผมแบบ
จริงๆแล้วคนในพื้นที่
เดี๋ยวอยู่ต่อแช่ทุกวันเลยฮะ
ครับคนในพื้นที่ก็มาใช้บริการอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โหความเป็นโชคดีเลยนะ
มาใช้บ่อย
สบายจริงๆค่ะคุณผู้ชม น้อยจะบอกว่าน้ำแร่จากธรรมชาติที่นี่ นอกจากจะช่วยผ่อนคลายร่างกาย และบำบัดอาการปวดต่างๆแล้วนะคะ ความร้อนจากน้ำแร่ธรรมชาติยังช่วยให้ระบบไหลเวียนร่างกายดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ที่นี่มีร้านกาแฟครับ พอแช่น้ำแร่เสร็จแล้วก็สามารถมานั่งดื่มกาแฟชิลๆครับ และที่สำคัญครับนั่งรอพี่น้อยครับ พี่น้อยแช่น้ำแร่เสร็จเพลินครับ ตอนนี้นวดตัวต่อครับ และใครที่อยากจะมาที่นี่ครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ และสำหรับนวดตัวนะครับ ก็จะปิด 6 โมงเย็นนี่ครับ ที่นี่เลยครับ อโรคยาศาลโป่งคำราม ตอนนี้ดื่มกาแฟรอพี่น้อยครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100%
โอ้โหแม่ พี่น้อย
เป็นไงจ๊ะ
พาผมมาเที่ยวทริปนี้ผมว่าฟินแล้วนะครับวันนี้พามาทำบุญอีกแล้วฮะ
โอ้โหนี่มาแบบว่าไหว้พระทำบุญนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยพี่จะพาเจอรี่มาเที่ยวถ้ำ
ถ้ำ เอ้าแล้วพี่น้อยบอกว่าไหนมาเที่ยวแบบแนวสุขภาพเนี่ยฮะ
เอ้าก็เที่ยวถ้ำเนี่ยแหละจับได้สุขภาพด้วยนะเพราะว่าการเดินเที่ยวถ้ำเนี่ยเราก็จะได้การออกกำลังกายนี่เวลาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนเนี่ยมันต้องมีหลากหลายบรรยากาศ
โอ้ อ๋อแม่
นี่จะบอกอย่างนี้นะไม่ต้องพูดมากเลย พี่นัดไว้ละเข้าไปข้างในเลยจ้ะตามพี่มา
ครับ โหจะพอไหมเนี่ยอ่ะไป
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
เจอ
ครับ
สวัสดีครับ
รี่นะคะอันนี้
ครับ
คุณลุงเต่าคุณลุงบุญเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่วันนี้จะพาเราเที่ยวชมถ้ำสีฟ้าจ้ะ
โอ้ ถ้ำสีฟ้าโอ้โหอุ้ยใช่ที่เขาเป็น unseen ของอำเภอแม่สอดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
โอ้โหอยากรู้เลยครับว่าพื้นที่เรามาถึงเหมือนวัดจริงๆถ้ำนี้อยู่มาก่อนวัดหรืออะไรยังไงครับ
อ๋อช่วงที่ว่าแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นนะยังไม่เป็นวัดยังไม่เป็นสำนักสงฆ์นะครับแค่พระมาปฏิบัติธรรมเฉยๆครับ
ครับ อ๋อ อ๋อเป็นแค่พระมาปฏิบัติธรรมที่
แล้วก็
ครับ
นี่โอ้
และอย่างนี้ภายในถ้ำเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
นั่นครับ
เราต้องใช้ระยะเวลาแบบการเดินไกลไหมคะ
ก็ใช้เวลาระยะสัก20-30 นาที
อ๋อ
ครับ
ก็ไม่ได้
แปลว่า
เข้าไปได้
นานมาก
สั้นๆ
ครับ
สักกี่ร้อยเมตรคะเนี่ยอย่างเงี้ย
ประมาณสัก100 เมตร
100 เมตร
100 เมตร
ครับ
แล้วก็ไปทะลุอีกด้านหนึ่งหรือว่าต้องกลับออกทาง
แล้ว
ไม่ทะลุครับออกมาทางเก่าทางเดิม
เดิมอะคะ อ๋อเข้าทางไหนแล้วก็ออกทางนั้น
ครับ
โอ้ข้างในมีอะไรบ้างครับ
ข้างในก็เดี๋ยว เข้าไปดูเลยดีกว่า
อ๋อ
ว่าข้างในมีอะไร
ดีเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยว
ไปทางไหนก่อนดีครับ
ลุงเต่าลุงบุญนำเลยค่ะ
ครับ
ไป อ้าว
<laughs> เพิ่งมากันไงแม่
โอเคค่ะ
ดีนะไม่มีลุง
เอาทางนี้
ทางนี้
เต่าลุงบุญนี่เราหลงแน่เลยเชิญเลยครับผม
เชิญค่ะเชิญนำค่ะ
ใครอยากเช็คอิน list เที่ยว unseen กันที่ถ้ำสีฟ้านะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากครับ ซึ่งถ้ำแห่งนี้เริ่มเปิดให้เข้าชมและท่องเที่ยวภายในถ้ำได้เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2563 ในอดีตถ้ำแห่งนี้เคยเป็นที่ซ่องสุมกำลังพลของกลุ่มคอมมิวนิสต์มาก่อน ซึ่งมีหลายจุดที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ
เวลาเรามาเที่ยวถ้ำเนี่ยเนาะ
ครับ
เราก็จะมีจินตนาการต่างๆในการแบบเนี้ยอย่างตรงเนี้ยเขียนว่านางถ้ำเราก็ลองมาดูในมุมของเรานะคะมันก็สามารถที่จะมองเป็นแบบนั้นได้ลักษณะคล้ายๆผู้หญิงผมบ๊อบ
ใช่ ครับ อืม
ลองชี้ดู
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
แล้วก็
อ่า
มีผ้าแถบ
ละอุ้มเด็กอ่า
นะแล้วก็อุ้มลูก คล้าย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นจินตนาการมันคือเกิดจากธรรมชาตินะคะที่สร้างสรรค์
แต่แล้วแต่มุมมองแต่มันเป็นความสนุกในการมาเที่ยวถ้ำนะฮะ
ใช่
เราเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็ยิ่งเห็นความสวยงามของชั้นหินในโถงถ้ำได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ แต่น้อยจะบอกว่าถ้ำและชั้นหินที่เราเห็นจริงๆ จะเป็นสีเทาอมน้ำเงิน มีสีขาวตัดเป็นริ้วตามชั้นหินมากกว่าค่ะ ที่เราเห็นเป็นสีฟ้านั้นนะคะ เป็นเทคนิคของการถ่ายภาพ ก่อนเข้าชมถ้ำแนะนำว่าถ้าใครใช้กล้องมือถือถ่าย ให้ตั้งการปรับไปที่คูลค่ะ ส่วนกล้องถ่ายรูปให้ปรับ White Balance โดยเลือกไปที่ White Balance เป็นสีฟ้า ภาพที่ออกมาก็จะเห็นเป็นถ้ำสีฟ้าค่ะ
จุดนี้คือที่สุดของถ้ำสีฟ้าแล้วครับที่ว่า
อืม
เพราะที่สุดตรงพระพุทธรูป
ครับ
องค์ขาวนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะที่สุดแล้วก็จะออกไปข้างนอกก็จะ
อืม
เป็นไงบ้างจ๊ะเจอรี่มากับพี่เนี่ยทริปนี้เป็นไงได้สุขภาพไหม
โอ้โหแม่สนุกมากครับวันแรกนี้ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อวันที่สองก็ได้ออกกำลังกายเลือดลมที่สูบฉีดดีมากครับ
เห็นมีซึมซึม
<laughs> พี่น้อยครับทริปแบบสุขภาพอย่างนี้มีอีกไหมฮะ
เอ้าแน่นอนสิจ๊ะ ก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดตากนี่แหละ
โอ้
พี่จะพาเจอรี่เนี่ยนะไปฟอกปอด
โอ้โหสุขภาพผมยังดีอยู่ครับพี่
ไม่ใช่เช่นนั้นไม่ได้พาไปโรงพยาบาลแต่อย่างใด
อ๋อ
พี่จะพาไปฟอกปอดรับอากาศหนาวเย็นที่อำเภอพบพระ
อืม
และที่สำคัญนะยังมีนิวเยียแบบว่าเขาเรียกว่าปีใหม่ม้ง
โอ้ ครับ อืม
เคยเจอหรือเปล่า
โหยังไม่เคยเจอยังไม่เคยไปเลยครับ
โอ
โห้นี่แค่ฟังก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับแม่แต่เสียดายนะครับวันนี้เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าที่อำเภอพบพระนะครับผมกับพี่น้อยจะพาไปสนุกสนานขนาดไหนคอยติดตามนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่
<sighs> สดชื่นนะ
ฝากบอกอูเลยหน่อยไหม
ครับ
อูบอกว่าให้เจอรี่เตรียมตัวยังไงนะพี่บอกจะพามาถ้ำอ่ะ
นี่บอกว่าขึ้นเขาลงห้วย
ขึ้นเขาลงห้วย
ไปเปิดรองเท้าใหม่มาเลยฮะ
ขอขอบคุณ The Full House Resort แม่สอดโทร 055 535 455 08 1286 3473